บรรยากาศของวัดป่าที่อยู่เหนือดงพญาไฟเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว หลวงตามีเรื่องอะไรเหรอขอรับถึงได้ให้เณรน้อยไปตามกับผม ผู้ที่ถูกพูดถึงก็อยู่ข้างๆนั่นก็คือเณรน้อยที่มีสีหน้าสีตาดูเหมือนว่าจะไม่สบายใจนัก นี่ก็ใกล้จะเข้าพรรษาแล้ว หลวงตาหมายความว่ายังไงเหรอครับนั่นนะสิหลวงตา ก็ถึงเวลาที่จะได้ออกธุดงค์ฝึกตนนะสิขอรับหลวงตางั้นกับผมขอไปด้วยคนได้ไหมขอรับแค่ร่างกายนะไม่เท่าไรหรอกแต่เรื่องของจิตใจนี่สิ งั้นกับผมขออาสาดูแลเณรเองขอรับ งั้นอาตมาก็ฝากหลวงพี่อ้นดูแลเณรน้อยให้ดีนะ เมื่อเณรน้อยได้รับอนุญาตให้ออกไปธุดงค์เป็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าตื่นเต้นดีใจรีบก้มลงกราบต่อหน้าของหลวงตาเฒ่า ขอให้บุญรักษานะ ความมืดของป่าที่เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์เจ้าหมีตัวใหญ่ก็ได้โผล่ออกมาพร้อมกับทำท่าจะจู่โจมด้านหน้าก็มีงูใหญ่ด้านหลังก็มีช้างสี่งาซึ่งดูแล้วไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่และแล้วเจ้างูใหญ่ด้านหน้ามันก็กำลังจะจู่โจมมันยกหัวตัวเองให้สูงกว่าต้นไม้ก่อนที่จะได้ฉกลงมาตรงหน้าของหลวงพี่อ้น โอ้ยเสียงของหลวงพี่อ้นร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนที่จะได้สำรวจตรวจตาร่างกายของตนเองอ้าวไม่โดนอะไรนี่เหมือนว่าการฉกครั้งนี้หลวงพี่อ้นจะโชคดีแต่ผู้ที่โชคร้ายกลับนอนอยู่ด้านหลังร่างของสามเณรน้อยนอนดับดิ้นแข็งทื่อไม่ไหวติ่งโธ่เณรน้อยไม่น่าเลย นี่เราฝันไปเลยเนี่ย ได้เวลาแล้วเณรน้อย ขอรับหลวงพี่ถึงแม้เรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในฝันของหลวงพี่อ้นจะทำให้กังวลอยู่บ้างแต่ก็คิดว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดีจึงไม่ได้เล่าความฝันให้เณรน้อยฟัง การออกเดินทางของพระหนุ่มเพื่อแสวงหาความจริงของธรรมชาติซึ่งคำว่าธรรมะก็คือธรรมชาติส่วนด้านของเณรน้อยก็คงจะได้ชื่นชมธรรมชาติไปด้วย เดินลัดเลาะมาตามป่าก็ได้มาพบกับชายคนหนึ่งและดูจากสีหน้าของหลวงพี่อ้นรู้สึกได้ว่าชายที่อยู่ตรงหน้าเหมือนว่าจะไม่เป็นมิตร พระเณรสองรูปนี้จะไปที่ไหนกันล่ะเนี่ยฮะ อาตมาจะเข้าไปธุดงค์ในป่าจะโยม ใช่จ้า ก็นึกว่าเห็นหน้าผมเป็นดาวร้าย ชายหัวโล้นที่โพกผ้าขม้าพร้อมกับถือมีดซึ่งหลวงพี่อ้นก็ตาลายดูคล้ายกับไอ้หนุ่มผมยาวถ้าจะเข้าไปก็ระวังหน่อยนะโดยเฉพาะเณรน้อยองค์นี้นะเจริญพรอาตมาดูแลตัวเองได้โยมยังไงก็เดินให้ติดลำธารไว้นะจะได้ปลอดภัยจากพวกสัตว์ร้าย หลวงพี่อ้นกับเณรน้อยก็ได้ทำตามคำแนะนำของพรานป่าจนกระทั่งมาถึงบริเวณลำธารที่น้ำไหลลงมาจากภูเขามารวมกันสามเณรน้อยดูเหมือนว่าจะชอบใจกับธรรมชาติที่ได้พบเห็นตรงกันข้ามกับหน้าตาของหลวงพี่อ้นที่ดูเหมือนไม่ค่อยสบายใจนักงั้นเราพักกันตรงนี้ละเณร ฟืนไฟได้ถูกก่อขึ้นเพื่อให้แสงสว่างหลวงพี่อ้นก็ได้นั่งทำสมาธิส่วนเณรน้อยก็ได้นั่งสวดมนต์ แต่ในขณะที่เณรน้อยกำลังสวดอยู่นั้นแขกที่ไม่ได้รับเชิญก็มาเยือนถึงที่และหลวงพี่หมูป่าตามมาด้วยเก้งและกวางที่มาแวะกินน้ำก่อนที่จะได้นอนเล่นอย่างสบายใจไม่เป็นไรหรอกนี่แหละธรรมชาติละเดี๋ยวมันก็ไป ว่าแต่มันจะไม่มีเสือออกมาเหรอหลวงพี่เณรน้อยที่ออกมาสำรวจโลกเป็นครั้งแรกชักเริ่มมีจิตใจที่ว้าวุ่นแต่เมื่อได้เห็นหน้าตาของหลวงพี่อ้นก็รู้สึกว่าใจชื้นขึ้นมาบ้างค่อยๆหลับตาแล้วก็เหยียดแข้งเหยียดขาพอแก้เมื่อยในขณะที่แสงไฟในกองฟืนค่อยๆมอดดับลงบางอย่างก็ได้โผล่มานั่นก็คือเจ้าสัตว์ที่ดูคล้ายกับลิงหน้าตาของมันดูไม่ค่อยเป็นมิตรและดูเหมือนว่ามันจะมีจุดประสงค์อะไรบางอย่างการคืบคลานมาพร้อมกับความมืดก่อนที่จะได้บรรจงเอาปากอมไปที่หัวแม่เท้าแต่ตัวอะไรเนี่ยเณรน้อยที่กำลังเคลิบเคลิ้มได้ลืมตาขึ้นมาในขณะที่หลวงพี่อ้นก็ได้ยืนจังก้าต่อหน้าของสามลิงน้อยรีบๆไปให้พ้นเลยเหมือนเจ้าลิงทั้งสามมันจะฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องมันจึงได้หันหน้ามามองที่หลวงพี่อ้นเหมือนจะหาเรื่องทันทีที่มันแยกเขี้ยวเป็นจังหวะเดียวกับที่หลวงพี่อ้นได้มองเข้าไปที่กองไฟก่อนที่จะได้นำเศษผ้าเหลืองมาพันห่อที่ดุนฟืนให้กลายเป็นคบไฟเพิ่มแสงสว่างและมาดูท่าว่าการแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์จะไม่เป็นผลหลวงพี่อ้นจึงได้ใช้คบไฟไล่กวดให้มันหนีไปไม่เป็นไรนะเณรน้อยขอรับหลวงพี่เช้าวันต่อมาหลวงพี่อ้นกับเณรน้อยก็ได้ออกหาเสบียงอาหารหลวงพี่งูตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยอยู่นิ่งๆแล้วก็แผ่เมตตาให้เขาไป เณรน้อยทำตามที่หลวงพี่อ้นบอกและก็เป็นดังว่าเจ้างูนั้นค่อยๆเลื้อยหนีหายไปจริงๆด้วยหลวงพี่งั้นเรากลับไปที่พักกันเถอะเมื่อเดินมาถึงสถานที่ที่ได้แขวนกลดเอาไว้ปรากฏว่าได้อันตรธานหายไปพร้อมกับบาตรผ้าผ่อนที่ตากเอาไว้ก็หายไปด้วยแย่แล้วสงสัยไอ้ตัวที่ไล่ไปมันมาเอาแน่เลยแล้วอย่างนี้จะทำยังไงดีล่ะหลวงพี่สายตาของหลวงพี่อ้นที่เหลือบไปเห็นหัวมันเผาที่เหลือไว้ก่อนที่จะได้พูดออกมาว่ารีบฉันกันก่อนเถอะจะได้ออกไปตามหากัน และการออกตามหาก็ได้พบกับเบาะแสนั่นก็คือกลดและบาตรที่เหลือคงอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้แน่ งั้นกับผมนำหน้าไปเองครับทั้งสองเดินตามหาเครื่องอัฐบริขารจนกระทั่งจำทางที่มาไม่ได้นั่นก็คือหลงทางพักก่อนก็ได้เณรน้อยเราจะออกจากป่าก็ได้ไหมเนี่ยหลวงพี่จุดประสงค์ของเราก็คือเข้าป่ามาฝึกตนและฝึกใจนี่แหละขอรับหลวงพี่ตั้งสติเอาไว้เดี๋ยวปัญญาก็เกิดเองละ ในขณะที่พระและเณรทั้งสองรูปกำลังนั่งสวดมนต์อยู่นั้นสัตว์ป่าน้อยใหญ่ได้โผล่ออกมาอีกครั้งเหมือนว่าบริเวณนั้นเป็นพื้นที่ของดินโป่งมันก้มหน้าก้มตากินโดยที่ไม่ได้สนใจทั้งสองการแวะเวียนมากินดินของสัตว์ป่าน้อยใหญ่ก็ได้ดำเนินกันต่อไปจนกระทั่งการปรากฏตัวของสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติหรือว่าเป็นธรรมชาติก็ไม่ทราบได้ หลวงพี่กับผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยครับงั้นก็นอนพักผ่อนเถอะ การปรากฏรูปร่างของผีโป่งผีปลวกรวมไปถึงผีขโมดไพรต่อหน้าของพระหนุ่มสร้างความตกใจไม่ใช่น้อย อาตมาแค่ผ่านมาแล้วก็จะผ่านไปนะโยมมีอะไรเหรอหลวงพี่ ไม่มีอะไรหรอกหลับตาไปเถอะหลวงพี่อ้นรู้ได้ทันทีว่าตอนนี้นั่งทับที่ทับทางก่อนที่จะได้หลับตาสวดภาวนาและก็แผ่เมตตาไปให้ ใช้เวลาไม่นานเจ้าสิ่งนั้นก็ได้เดินหายไปพอถึงรุ่งเช้าทั้งสองก็รีบออกเดินทาง เส้นทางข้างหน้าปรากฏว่ามีช้างตัวใหญ่นั้นยืนขวางอยู่ทั้งสองก็รู้ตัวดีว่าจะต้องทำตัวนิ่งๆให้มันได้หนีหายไปก่อนมันไปแล้วรีบเดินต่อเถอะหลวงพี่ก็ผมว่าต้องหนีแล้วล่ะ สิ่งที่โผล่มาใหม่เหมือนว่าพระเณรทั้งสองจะไปกวนใจมันการปรากฏตัวของหมีตัวสีดำทำให้พระเณรทั้งสองรีบวิ่งหนีไปและจุดที่คิดว่าปลอดภัยนั่นก็คือการแอบอยู่บนต้นไม้แต่ว่าในความโชคร้ายก็ดูเหมือนว่าจะมีความโชคดีเข้ามาบ้างสายตาของหลวงพี่อ้นได้เหลือบไปเห็นกลุ่มของควันไฟ ทางนั้นต้องมีหมู่บ้านแน่เรารอดแล้วเณรน้อยและก็จริงดังว่าการเดินตามกลุ่มของควันไฟนั้นก็ได้มาพบกับลำธารเดินไปทางนี้เรื่อยๆก็เจอหมู่บ้านแล้วล่ะหลวงพี่ตรงนี้เย็นดีจริงๆเลยพักกันที่นี่และพรุ่งนี้จะได้ออกเดินทางต่อนะในขณะที่นั่งสวดมนต์กันอยู่นั้นเจ้ายุงลายหรือว่ายุงก้นป่องก็ไม่ทราบได้แต่สมัยนั้นเรียกได้ว่าร้ายกว่าเสือนั่นก็คือยุงตะกันโอ้ยหลวงพี่ยุงกัดยุงแถวนี้ทำไมมันชุมอย่างนี้เนี่ยและก็เหมือนว่าเณรน้อยได้รับพิษไปเต็มๆโอ้ยหลวงพี่กับผมหนาวเหลือเกินผ่านไปหลายวันอาการของเณรน้อยก็ไม่ได้ดีขึ้นถ้ากระผมตายช่วยเผาผมอยู่ตรงนี้นะขอรับตรงนี้มันเย็นดีหลวงพี่ คำพูดสุดท้ายของเณรน้อยที่จากไปพร้อมกับรอยยิ้มหลวงพี่อ้นก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากก้มลงไปกราบที่สรีระสังขารของเณรน้อย ท่อนไม้ถูกนำมาเรียงกองไว้ในน้ำก่อนที่จะได้จุดไฟเผาร่างของเณรน้อยหวังว่าจะให้กระดูกหรือว่าอัฐินั้นได้ร่วงหล่นลงบนพื้นน้ำ ขอให้เณรไปสู่สุคตินะร่างของเณรน้อยที่ถูกไฟเผาผลาญได้กลายเป็นส่วนหนึ่งกับธรรมชาติ ดังคำพระที่ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับสูญไป ชีวิตของเณรน้อยที่ดูเหมือนว่ามีเวลาแค่เพียงสั้นๆแต่ก็ทำให้หลวงพี่อ้นเข้าใจถึงสัจธรรมได้ดี กระผมมาไม่ทันใช่ไหมเนี่ยหลวงพี่ และโยมมาได้ยังไงล่ะเนี่ยก็กระผมเห็นบาตรเห็นผ้าจีวรวางทิ้งไว้ก็คิดว่าน่าจะมีเรื่องร้ายก็เลยเดินตามมานี่แหละและเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเณรน้อยก็ได้ถูกเล่าให้กับพรานป่าฟังงั้นกับผมขออาสาไปส่งที่ปลายทางนะหลวงพี่เจริญพรโยม ขอระลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยและเณรน้อยตลอดไปถึงหลวงพี่อ้นหรือพระอาจารย์อ้นที่ได้ก้าวผ่านดงพญาไฟเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วจนเรื่องราวได้เล่าต่อกันมาจนถึงลูกหลานซึ่งในปัจจุบันนั่นก็คือดงพญาเย็น และสำหรับวันนี้ผมน้าแหบหลอนก่อนเล่าขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีเวลา 3 ทุ่มโดยประมาณขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชม สวัสดีครับ
ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ